อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่ดูคลิปของสส.สุนัยช่วยกดไลค์ นะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์ด้วย ถ้าใครดู YouTube ยังไม่ได้กด Subscribe กดด้วยนะครับ และถ้ากด Subscribe แล้วยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดด้วยเพื่อเราจะได้มีสัญญาณต่อเชื่อมกัน วันนี้ผมจะพูดกับท่านเรื่องสำคัญ คือเรื่องของ มีข่าว เรื่อง ทางเยอรมันจะเก็บภาษี พระมหากษัตริย์ไทย ที่ได้รับมรดก คงทราบนะครับหลังจากผลัดแผ่นดินเนี่ย เมื่อมีการ ได้รับพระราชทรัพย์ ที่เราเรียกว่าเสวยราชสมบัติ มรดก ของพระมหากษัตริย์องค์ก่อนก็โอนมาที่ พระมหากษัตริย์องค์ใหม่ แล้วท่านยังได้ดำเนินการให้นายประยุทธ์ดำเนินการออกกฎหมายให้โอนที่ทรัพย์สินจำนวนมากเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ เพราะมีข้อปัญหาว่าทรัพย์สิน ของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนตัวหรือทรัพย์สินของรัฐ แต่เมื่อโอนทำกฎหมายโอนแล้วก็ ไม่ต้องโต้เถียงในข้อกฎหมายในประเทศไทยแล้วว่าเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ขบวนการต่อต้านกษัตริย์ในเยอรมัน เขาก็เอาข่าวนี้มาลงและข่าวนี้มีการลงข่าวในหนังสือพิมพ์บางฉบับ ของเยอรมัน แล้วก็อ้างอิงว่ามีสส พูดถึงเรื่องการที่จะเก็บภาษีท่าน มีมูลค่า 3,000 ล้านยูโรนะครับ โดยอ้างว่ามีถิ่นพำนักที่นั่น แล้วอาจารย์สมศักดิ์ ก็ออกข่าวล่าสุดว่า นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านจะแปรพระราชฐานกลับมาอยู่ที่ประเทศไทย ทั้งหมดตรงนี้ ผมก็ไม่อยู่ในฐานะที่จะไปทราบว่าท่าน มีพระราชดำริยังไงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับผมและผมไม่มีสิทธิ์รู้ แต่ผมขออนุญาตโต้แย้งคุณแอนดรูแมคเกเกอร์ ขออนุญาตโต้แย้งคุณสมศักดิ์เพื่อความเข้าใจตรง อันที่หนึ่ง เรื่องกฎหมายมรดกนั้น เมื่อพระองค์ท่านเป็นคนไทย ได้รับมรดกในประเทศไทย โดยกฎหมายไทยและผมเชื่อว่ากฎหมายระหว่างประเทศ ว่าด้วยความขัดแย้งทางกฎหมายระหว่างประเทศนี่ ผมเป็นนักกฎหมายนี่ผมไม่เชื่อว่าการเก็บภาษีจะเกิดขึ้นได้ อันนี้อันที่หนึ่งนะ แต่ 1.1 ผมไม่ได้ปฏิเสธเพราะผมไม่รู้กฎหมายเยอรมัน อันนี้ผมไม่รู้ และยากที่จะรู้กฎหมายเยอรมันนี่ขอประทานโทษนะ ถามอาจารย์วรเจตน์สิ เรียนยากมาก คนที่ไปไม่เก่งจริงนี่ไปเรียนกฎหมายเยอรมันนี่ปราบเซียนนะครับตก ไม่จบเยอะครับคนที่จบกฎหมายเยอรมันนี่ต้องที่หนึ่งจริงๆ แต่ที่หนึ่งก็เป็นคนที่รัฐบาลไม่ชอบเพราะฉลาดเกินไม่ชอบเหมือนกันอาจารย์วรเจตน์จะเป็นนี่แหละครับ คณะนิติราษฎร์ ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่คนจบฝรั่งอเมริกาอังกฤษจบกฎหมายเนี่ยนะดร.อังดัวจากฝรั่งเศสแต่เยอรมันนี่นับคนได้น้อยมากดร.หยุดแสงอุทัยที่เป็นกฎหมายมือหนึ่งสิ้นชีวิตไปแล้วนานแล้วนะนั่นก็จบกฎหมายเยอรมัน อาจารย์วรเจตน์ก็อีกคนหนึ่ง ผมจึงไม่อยู่ในฐานะที่จะรู้ว่ากฎหมายเยอรมันเขาว่าอย่างไร แต่ข่าวก็ออกมาทำนองว่าเมื่อท่านมีที่พำนักเกินมีที่ถิ่นพำนักอยู่ในเยอรมันเกินกว่ากี่วันกี่วันถือว่ามีภาระอันนี้ผมไม่รู้ แต่ผมไม่เชื่อ ว่า จะเป็นแรงผลักดันทำให้พระองค์ท่านเสด็จกลับประเทศ อาจารย์สมศักดิ์ได้ลงข่าวใน Facebook เมื่อวันที่ 16 มิถุนา อาจารย์สมศักดิ์ถ้าไม่พอใจยังไงก็ว่าผมได้นะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรท่าน แต่ผมก็ขออนุญาตท้วงติงเหตุผลที่ต่างกันกับท่าน อาจารย์สมศักดิ์นี่ครับ อาจารย์สมศักดิ์บอกข่าวกรองซุบซิบ ข่าวกรองซุบซิบนี้อาจจะไม่เป็นจริงทั้งหมดแต่ผมเห็นว่าน่าสนใจจึงมาเล่าสู่กันฟัง อาจารย์ก็ไม่ได้ยืนยันนะ แต่เล่าสู่กันฟัง ท่านใช้คำนี้ ก็นุ่มนวลที่สุดนะ เสียจะกลับมาอยู่เมืองไทย เสียจะให้ทุบ ท่าช้างตลาดวังหลังทำเป็นอาเขตมอลล์ ขายของให้นักท่องเที่ยวและทำเป็นที่พักราชการ ตอนนี้อุโมงค์สร้างถึงสนามม้าแล้วจะมีรูปปั้นรัชกาลที่ 9ทำด้วยทองคำ9เม็ด ส่วนวังปารุสกวันตรงหน้าพระลานพระบรมรูปทรงมานะครับวังปารุสกวันนี่เป็นสถานที่คณะราษฎรใช้เป็นกองบัญชาการครั้งแรกนะครับ วังปารุสกวัน จะทำเป็นอาเขตเหมือนกันแล้วจะมี สวนสนามลานพระรูปทรงม้าเก็บเงินคนดู ที่ประยุทธ์ออกมาพูดเมื่อวานเสียสั่งมา เนี่ย นี่ถ้าในสภาผู้แทนไปพูดอย่างนี้ก็สงสัยคุณจิรภพก็ตามอุ้มแล้วมั้ง แต่ผมต้องขออนุญาตที่ต้องพูดเรื่องนี้เอาคำพูดของอาจารย์สมศักดิ์อาจารย์สมศักดิ์ก็ไม่ได้ระบุว่าใครฮะ จะใช้คำว่าเสีย เรื่องนี้ ผมเรียนท่านนะครับ ว่า ผมไม่เชื่อว่าท่านจะเสด็จกลับมาประทับประจำอยู่ที่ประเทศไทย โดยเจอข้อหาผลักดันต่างๆเนี่ยผมไม่เชื่อ ถามว่าทำไมไม่เชื่อ หนึ่งข้อกฎหมาย เรื่อง มรดกเรื่องภาษีมรดก ผมไม่เชื่อว่าใช่ สอง พระองค์ท่านประทับอยู่เยอรมัน ก่อนที่จะเสวยราชย์เป็นรัชกาลที่10นะครับ พระองค์ท่านประทับอยู่ที่นั่นตั้งแต่เป็นมกุฎราชกุมารนานกว่า10 ปีแล้วณเวลานั้นวันที่ท่านยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ทำไมประทับอยู่ที่นั่น มีสารพัดเหตุผล แต่ในความเข้าใจของผมในฐานะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศแล้ววันนี้อยู่มา6 ปีแล้วเนี่ย สบายดีครับ ไม่มีถ้าใครไม่ลองมาชิมไม่รู้นะครับ ต่างประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยครับ สภาพแวดล้อมดีมาก อย่าเพิ่งเข้าใจว่าประเทศที่เจริญแล้ว สิ่งแวดล้อมเสียหายนะครับไม่ใช่ครับ ป่าไม้ การจัดผังถนน การจราจรชุมชนเขตชุมชน มีกฎหมาย Resident Area กฎหมายนี้เป็นพื้นที่ค้าขายห้ามทำเป็นที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยต้องแยกไปอีกที่หนึ่งห้ามค้าขายดังนั้นคนอยู่ก็สบายเงียบ ระบบกฎหมายอย่างนี้ ในประเทศที่เจริญแล้ว ใกล้เคียงกันหมด แล้วมาดูเหตุผลอีกอันหนึ่ง ในหลวงเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ อยู่ในประเทศ จะเสด็จไปไหนต้องปิดถนน ตำรวจไม่ปิดได้ไหม ผมเป็น ผู้กำกับไม่กล้าเสี่ยง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่กล้าเสี่ยง แม้ว่าท่านจะบอกไม่ต้องใช้เวลานานหรอกสมมตินะ ถ้ามีพระราชดำรัสอย่างนั้นนะตำรวจก็ไม่กล้าเสี่ยงเพราะเกิดอะไรขึ้น หัวขาด ระบบเราเป็นอย่างนี้นี่ ดังนั้น การปิดถนน ทั้งตัวในหลวงจะเสด็จพระราชินีเสด็จรัชทายาทจะเสด็จพระบรมวงศ์เธอจะเสด็จก็เลยถูกเป็นระเบียบหมด อ้าว แล้วไม่ดียังไงท่านสบายดี ขอโทษนะฮะ ปิดถนนแล้วก็สบายดีนะใช่ แต่ว่า อยากจะเสด็จส่วนพระองค์บ้างทำไง จะไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย จะไปขี่จักรยานเล่นพอจะขี่จักรยานก็ต้องจัด Bike for mom Bike for dad โอ้โห ยิ่งใหญ่เอ๊ะ ผมท่านอยากจะทรงจักรยาน ทุกๆเย็นอย่างนี้จะว่าไงอะ ทำไม่ได้ในประเทศไทยหรอก ทำที่นั่นสะดวก สบายเพราะ คนเยอรมันไม่ใช่รู้จักกันทุกคนก็เฉยๆเขาเห็นเป็นคนธรรมดาว่าไปไม่ถูกไม่ผิดกฎหมายก็แล้วไป ท่านก็มีราชองครักษ์ของท่านอยู่ก็ ท่านก็ออกกำลังกายเสด็จไปที่ไหนก็สบาย ความสะดวกสบายอย่างนี้สตังก็มีใช้ <laughs> อย่างสุนัยสตังไม่ค่อยมีใช้นี่ก็เหนื่อยหน่อยนะ ถ้าสตังมีใช้ข้าราชบริพารพร้อมมีคนรับใช้หมด อะไรจะมาสบายเท่านี้ล่ะครับไม่มีหรอก ผมว่า ความสบายอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการส่วนพระองค์ได้ง่ายไม่ต้องทำพิธี ท่านก็อยากจะอยู่ของท่านอย่างนั้น อันที่สาม ท่านรู้ไหมท่านไปดูประวัติศาสตร์สิครับ จับเฉพาะนะ แบงก์สยามกัมมาจลเนี่ยแบงก์ไทยพาณิชย์เนี่ย ตามประวัติศาสตร์การก่อตั้งแบงก์สยามกัมมาจลหรือธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อรัชกาลที่5กลุ่มทุน ใหญ่ที่เข้ามา ร่วมกันกับการก่อตั้งเป็นกลุ่มทุนเยอรมันครับ กลุ่มทุนธนาคารเยอรมัน แสดงว่า ความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มทุนเยอรมันกับราชสำนักนี่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่5แล้วครับ ดังนั้นถ้าท่านจะเห็น กลุ่มทุนธนาคารในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นนามสกุลหวังหลีล่ำซำนี่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่4ก็ยังทำธนาคารสืบต่อกันมาในประเทศไทยยังสืบได้แล้วทำไมต่างประเทศจะสืบไม่ได้ บริษัทต่างประเทศธนาคารต่างประเทศ เขาทำงานกัน2ชั่วคน3ชั่วคนทั้งนั้นแหละครับมีแต่ประเทศไทยนะชั่วคนเดียวก็เจ๊งแล้วนะ ดังนั้น น่าเชื่อว่ากลุ่มทุนเยอรมันที่เชื่อมโยงกับราชสำนักไทยเนี่ยมีมายาวนานแล้วผมหาโอกาสจะมาแจ้งให้ท่านทราบผมทำวิจัยเรื่องนี้ ไปหาดูสิครับ กลุ่มทุนผูกขาดธนาคารไทยเนี่ยกลุ่มทุนผูกขาดธนาคารพาณิชย์ไทยเนี่ยสุนัยเขียน ทำปริญญาโท เขาพิมพ์ขาย ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่า connection ที่ราชสำนักมี น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ท่านเลือกที่เยอรมัน แล้วอีกเหตุผลหนึ่ง ซึ่งน่าพิจารณามาก นั่นก็คือ มีโรงแรมแคมเปนสกี้ ซึ่งเป็นของราชสำนัก เป็นเครือข่ายโรงแรมใหญ่ทั่วโลก สำนัก Head Office อยู่ที่เยอรมันตั้งแต่ต้นแล้ว แม้ว่าตอนในภายหลังจะมีการขายหุ้นออกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าฐานของเศรษฐกิจมันมีอยู่ที่นั่นแล้ว มีบางคนอาจจะตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมไม่อยู่ที่อังกฤษเล่า มีสถาบันกษัตริย์เยอรมันไม่มีสถาบันกษัตริย์ บางทีไปอยู่ใกล้ๆกับสถาบันกษัตริย์อังกฤษอาจจะอึดอัดก็ได้นะครับ เพราะการวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ที่อังกฤษนี่มีมากเหลือเกิน มีคนเกลียดกับคนรักนี่พอๆกันนะ ที่อังกฤษอะ ในประเทศที่มีสถาบันกษัตริย์อยู่ในยุโรปเนี่ยประชาชนเขามีเสรีภาพแล้วมันมีเป้ากษัตริย์ที่เห็นอยู่แล้วอ้าวแล้วไปเห็นกษัตริย์ไทยก็อาจจะเกิดวิพากษ์วิจารณ์หนักกว่าที่เยอรมันก็ได้จริงไหมครับ ดังนั้น กษัตริย์ในบรรดากษัตริย์ยุโรปเนี่ยนะครับ มีกษัตริย์อังกฤษเนี่ยรูปแบบมากที่สุดแล้ว ในขณะที่เราเห็นว่าโอ๊ย เป็นธรรมดามากแต่นั่นละมากที่สุดแล้วของยุโรป ถ้าจะไปดูกษัตริย์ยุโรปจริงๆนี่นะ แบบธรรมชาติเลยนะสวีเดนนะ ยืนเข้าแถวจ่ายสตังค์ในร้านอาหาร เสด็จ ไปกินอาหารก็ต้องเข้าคิวเหมือนชาวบ้าน คนสวีเดนคนเดนมาร์ก คนนอร์เวย์พวกนี้มีกษัตริย์หมดนะ แล้วคนไทยที่นั่นเล่ากันแบบสนุกสนานนะว่ากษัตริย์เหมือนคนธรรมดาเลยครับ แล้วถ้าเกิดกษัตริย์ทำตัวไม่เหมือนคนธรรมดา เมื่อไหร่ก็ถูกเฉ่งทันทีเลย ผมเข้าใจว่า เยอรมันน่าจะปลอดภัยที่สุดในแง่ของ การวิจารณ์ ในแง่ของประเด็นพระมหากษัตริย์นะ ดังนั้นผมเชื่อว่าท่านอยู่ ทรงพระเกษมสำราญที่นั่น อ้าวแล้วตกลงไม่กลับไทยเหรอไม่อยากให้กลับไทยเหรออ้าวอันนี้เป็นเรื่องส่วนพระองค์ผมไม่มีส่วนไม่มีสิทธิ์ ไปบอกเอ้ยงั้นท่านกลับไทย แม้ว่าใจอยากจะให้พระองค์ท่านเสด็จกลับไปอยู่ประเทศไทยประทับที่นี่ แต่ว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนพระองค์ผมไม่ไปยุ่งอยู่แล้ว วันนี้ ถ้าจะมีการเสด็จกลับ มาประทับที่ประเทศไทย น่าจะเกิดจากเหตุผลนี้ครับ นั่นก็คือ เหตุผลที่จะต้องมาดำเนินพระราชกรณียกิจบางอย่าง มากกว่าพระราชพิธี วันนี้สถานการณ์ในประเทศไทย ถ้าจะปกปิดไม่ยอมพูดถึงกันเราก็จะไม่รู้ความจริง วันนี้ประชาชนไทยมีความเห็นต่อราชสำนักมากเหลือเกินครับ สอง นี่เรื่องที่หนึ่งนะ สองในหมู่ประชาชนทุกข์ยากมากขึ้น จากวิกฤตเศรษฐกิจ จากวิกฤตการเมืองที่ยาวนานกว่า10 ปีที่ไอ้3 ป.ทรราชได้ทำจากวิกฤตเศรษฐกิจใน5 ปีนี้ยิ่งเห็นชัด จากวิกฤตโรคระบาดซ้ำกันหนักกอรมนคณะเสนาธิการเขานั่งประชุมกันที่นั่น นี่แหล่งข่าว เขาเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรง ดังนั้นเมื่อมาประสานกับข่าวจะอุ้มหายสส รังสิมันต์โรมและทีมและประชาชนนักกิจกรรมอีก 3-4 คน แล้วหลักฐานก็มีแล้วประยุทธ์ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับไปตีหัวจ่านิวไปทำร้ายนายเอกชัยหงส์กังวานนายฟอร์ด คุณก็ทำมาแล้วไอ้นี่เป็นการเติมเชื้อไฟเลยนะ ที่คนเกลียด แล้วคนก็รู้ว่ามาจากไหนสงสัยอยู่แล้ว ผมถึงพูดถึงเรื่องคุณจิรภพภูริเดชซึ่งเป็นตำรวจกองปราบแล้วมีข่าวว่าท่านกำลังวางแผนอะไรเนี่ย ที่เมื่อกี้ข่าวอุ้มเนี่ยให้ระวัง ต้องระวังครับกรมน.เขามองว่าเหตุการณ์อย่างนี้ อาจจะเกิด เหตุการณ์รุนแรงขึ้นได้ เพราะว่า วันนี้ ทุ่งนามันแห้งหมดแล้ว เกิดประกายไฟเมื่อไหร่ไหม้ลามทุ่งได้ทันที แล้ววันนี้ประกายไฟ ไหม้ลามเยอรมันควันมาถึงไทยแล้ว เขาก็เลยวางแผนกันว่า ทำยังไงให้หลีกเลี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ได้ หนึ่งเอานายประยุทธ์ออกทำไม่ได้ เพราะนายประยุทธ์ไม่ยอมเป็นหัวหน้ากรมน. สอง ปฏิบัติการจิตวิทยา เขาบอกทำเท่าไหร่ก็ไม่ไหว มีคนเสนอว่าน่าจะกราบบังคมทูลพระองค์ท่านให้เสด็จกลับมา แล้วมา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจเยี่ยมเยือนประชาชนจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เพื่อจะสร้าง ภาพ ที่ นุ่มนวล สร้างภาพที่รักใคร่ประชาชนใกล้ชิดประชาชน นี่ต่างหากถ้าจะมีการเสด็จกลับสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่น่าจะเป็นปฏิบัติการจิตวิทยาทางการเมืองในสังคมไทยน่าจะเกิดขึ้น